ขอสวัสดีสำหรับน้องๆนะครับอย่าได้สงสัยว่า คลิปนี้เป็นคลิปอะไรคลิปนี้คือคลิปที่สำหรับผู้ใหญ่ไม่ควรดู ผู้ใหญ่ไม่ควรฟัง นะครับจึงพยายามที่พูดคุยให้กับพวกเราเท่านั้นถามว่าทำไมผู้ใหญ่ไม่ควรฟังผู้ใหญ่ไม่ควรดูโดยส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่นะครับคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยมักมีหน้าตาก็คือมีตัวตนของตัวเองจะมีตำแหน่งมีหน้าที่มีการงานมีการเงินซึ่งมันอาจจะเป็นผลประโยชน์ซึ่งขัดกับธรรมะขัดกับเหตุผลจริงที่กำลังจะพูดขึ้นมานี้ เพราะเขามีฐานะมีเงินมีอำนาจเขาอาจจะปฏิเสธความคิดเหล่านี้ก็ได้ ดังนั้นพวกเราเป็นเด็กๆเนี่ย เชื่อว่าฐานะอำนาจหรือหน้าตาแม้กระทั่งศักดิ์ศรีเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับลองฟังดูสิ่งแรกเนี่ยที่บอก กำลังจะบอกก็คือเอาเริ่มต้นถึงเรื่องของบุหรี่ เราเคยคิดบ้างไหมครับว่า คนบนโลกนี้เนี่ย คนไหนที่สูบบุหรี่เป็นเนี่ย เชื่อไม่เชื่อถ้าผมบอกว่าคนนั้นเป็นคนเนรคุณต่อพ่อแม่ ผมอาจจะรุนแรงนะครับถ้าคุณมีฐานะคุณมีอาชีพการงานดีคุณมีมีเงินทองมากมายแล้วผมมาชี้หน้าบอกว่าเนี่ยคุณสูบบุหรี่คุณเป็น คนที่เนรคุณต่อพ่อแม่คุณไม่มีทางรับได้คุณไม่มีทางเชื่อได้ แต่คุณทราบไหมครับว่าคำคำนี้เนี่ยมีเด็กที่อยุธยาบอกกับผมว่าอ้าวพี่ถ้าอย่างนั้นคนที่สูบบุหรี่ก็เป็นคนเนรคุณสิหลังจากที่เราบรรยายธรรมะบางอย่างออกไป ผมมีความรู้สึกว่าอ้าเด็กสอนธรรมะผมรัก เหตุและผลทำไมถึงบอกว่าคนที่สูบบุหรี่เป็นได้ชื่อว่าเป็นคนเนรคุณต่อพ่อแม่ ลองฟังเหตุผลนี้ดูนะฮะทุกคน ตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ย เก้าเดือนสิบเดือนแล้วก็จะคลอดเราออกมาเนี่ย ความเจ็บมันมากมายมหาศาล แต่พวกเราเชื่อไหมครับว่ามีแม่อีกจำนวนมากมาย ถึงแม้จะเจ็บมากกว่านี้อีกเท่าตัวเจ็บมากกว่านี้อีกสิบเท่าแต่ขอแลกกับอวัยวะทุกส่วนหรืออวัยวะภายในของทารกให้สมบูรณ์ให้แข็งแรงให้สะอาดให้ปราศจากโรคภัย ผู้ที่เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆคนนั้นเนี่ยก็ยอมแลกได้ นั่นคือเขาจะเจ็บอีกสักเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแต่ขอให้ลูกที่ออกมามีอวัยวะภายในสมบูรณ์และแข็งแรงและสะอาด แล้วพอเราพูดไปอย่างนี้เด็กเขาก็บอกแล้วคุณสูบบุหรี่เนี่ยเอาสิ่งที่สกปรกมากๆเอาความเสี่ยงมากๆเอาความที่มัน น่าเกลียดมากๆเข้าสู่ร่างกายถ้าเช่นนั้นคุณสูบสูบบุหรี่บนโลกนี้ ส่วนทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ไม่เคยเล็งเห็นถึงความเจ็บปวดของพ่อแม่เลยเหรอความเจ็บของแม่ที่จะกำลังจะคลอดทารกออกมาเนี่ย ความเจ็บนั้นไม่มีเหตุผลความเจ็บนั้นไม่มีไม่มีความสำคัญเลยเหรอถึงได้จากสุขภาพดีๆปอดสะอาดสะอาดมาเอาควันที่มีนิโคตินมีมีไอ้น้ำมันทาเข้าไปในปอดแล้วทำให้ตัวเองมีโอกาสที่ต้องเป็นมะเร็งปอดทำให้ตัวเองต้องเป็นโรคภัยไข้เจ็บซึ่งต้องเสียเงินรักษามากๆมากมาย ลองคิดดูนะฮะถ้าผมพูดกับผู้ใหญ่ ถ้าเขามีฐานะการเงินเขาปฏิเสธคำพูดแน่เขาอาจจะโกรธจะอาจจะเคืองแต่ผมบอกกับน้องๆเลยนะครับ พวกเราตอนนี้ยังเป็นเด็ก ขอให้เชื่อมั่นในคำนี้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่ง พวกผมหรือพวกหนูเอานิ้วคีบบุหรี่แล้วก็ส่งใส่ปากตัวเองณวินาทีนั้นเรากำลังเนรคุณต่อพ่อต่อแม่ของเราเพราะเราไม่ได้คำนึงถึงความเจ็บปวดของพ่อแม่เลยไม่ได้นึกถึงความทรมานของแม่เลยที่จะคลอดเราออกมาจากท้องคลอดเราออกมาเป็นทารกที่มีอวัยวะภายในทั้งสะอาดทั้งแข็งแรง แต่เรากลับโตขึ้นมาแล้วมาทำให้ปอดของเราสกปรกมาทำให้ อวัยวะภายในของเราย่ำแย่ ขอฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับว่า ถ้าพวกเราโตเป็นผู้ใหญ่วันใด ขอให้ในชีวิตของเราห่างไกลบุหรี่โดยสิ้นเชิง ทราบไหมครับ คนติดคุกร้อยคนมีกี่คนที่สูบบุหรี่เป็น เกินแปดสิบ งั้นคนที่เดินตามท้องถนนเนี่ย อุปนิสัยของคนที่อยู่บนท้องถนนที่หนึ่งร้อยคนสูบบุหรี่คนสูบบุหรี่เป็นเนี่ยเราตีไปเลยโอกาสที่เขาเป็นคนเลวเนี่ยมีสูง เป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองเป็นเด็กที่เกเรเป็นเด็กที่เรียนหนังสือไม่เก่งมีสูง เราไม่รู้เราหาภาพป๊อปเราไม่ได้โจมตีเราไม่ได้ไม่ได้ดูถูกดูแคลนคนสูบบุหรี่แต่ว่าผมต้องการความปลอดภัยอ่ะ ถ้าผมเลือกคบคนผมขอเลือกคนที่ไม่สูบบุหรี่ดีกว่า ถ้าพวกเราลองคิดตามนะฮะ ในคุก คนเลวทั้งหมดคนไม่ดีทั้งหมดคนที่ทำผิดทั้งหมดที่ในคุกหนึ่งร้อยคน มีไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดสิบคนที่สูบบุหรี่ แต่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครพอออกมานอกคุก ผมขอเลือกคนไม่สูบบุหรี่ดีกว่าอย่างน้อยก็เป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำเปอร์เซ็นต์น้อยของผมที่จะมีโอกาสได้เพื่อนที่เป็นคนนิสัยดีๆนะฮะ ดังนั้นขอให้น้องๆทุกคนลองฟัง แล้วก็ไตร่ตรองดูผมบอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่เหมาะกับผู้ใหญ่เพราะคุณมีหน้าตาคุณมีฐานะการเงินคุณจะไม่ยอมรับตัวเองตรงนี้หรอกและคุณไม่จำเป็นต้องเลิกเพราะคุณถือว่ามันทำถูกแล้วนี่คุณก็สูบต่อไป จนวันสุดท้ายของคุณมาถึง คุณก็ค่อยบอกกับตัวเองแล้วกันว่าอ๋อ ผมเสียใจภายหลัง ครับเดี๋ยวคอยพบกับคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ